ก็ต้องขอบคุณพี่ชัยวัฒน์มากๆนะคะ ที่แบบไว้ใจมายนะคะ ได้ดูแลรถยนต์ฟอร์ดคือคุยกับพี่เขาแบบว่าไม่ถึง ห้า นาที พี่เขาตัดสดให้เลย
Every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Remember the first time we met? You was at the mall with your friend. I was scared to approach you, but then you came closer, hoping you would give me a chance.
อัปเกรดเลเวลสุดโหดกับชุดแต่งสุดเท่กับตัว Ranger Sport สี่ ประตูคันนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมายจะพาพี่ๆมาชมนะคะ กระบะสี่ประตูที่ขายดีก็อย่างที่บอกว่าเป็นตัวสปอร์ตแต่ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อสำหรับตัวนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะดีเซล สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตร และคันนี้ก็จะเป็นสีขาวชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ จะแต่งเป็นคุมโทนคือเป็นสีดำด้านทั้งหมด อันนี้คือลูกค้า request มา พี่ชัยวัฒน์บอกว่าน้องไมค์พี่อยากได้แบบนี้น้องไมค์จัดให้เลยค่ะ โอเคนะคะ เรามาดูกันว่าชุดตกแต่งมีอะไรกันบ้างสำหรับนะคะ ด้านหน้าเลยที่เห็นดุดุโหดๆแบบนี้จะมาเป็นชุดหน้าของวิกเตอร์ชุดหน้าของวิกเตอร์เนี่ยเขาจะมาเป็นกระจังหน้านะคะ ที่มีช่องระบายแบบนี้ พร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี สามจุด ส่วนมากพี่ๆอ่ะจะเห็นเป็นสีดำเงา แต่คันนี้เราทำเป็นสีดำด้าน เข้ามาดูงานได้เลยนะคะ ว่างานอ่ะคือเนี้ยบแล้วก็ละเอียดมากๆ ในชุดงานของเขายังมาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้า กันชนด้านหน้าตัวนี้ก็เช่นกันนะคะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย ในส่วนตัวไฟนะคะก็เป็นไฟ แอล อี ดี พร้อมกับใส่ตัวชุดครอบนะคะ เพิ่มความแบบว่ามีมิติให้กับตัวรถ และชุดงานของวิกเตอร์เขายังมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นตัว C นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของวิกเตอร์โดยตรงเลย ที่พี่ๆเห็นว่าสูงๆเนี่ยไมค์ได้ทำการยกนะคะ หน้าสองหลังสองให้ด้วย คือเพิ่มความโหดขึ้น ดุขึ้น สายลุยขึ้นนะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวยางนะคะ สามสิบสาม นะคะ คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ล้อตัวนี้ก็จะเป็นขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ และเปลี่ยนปีกนกนะคะ ปรับองศาตัวนี้เป็นงานของออปชั่น พี่ๆดูด้านข้างแบบกว้างๆกันเห็นไหมว่าเขาจะเป็นคุมโทนแบบดำด้านจริงๆ เออเบ้ารองมือครอบมือจับนะ ก็ดำด้าน และที่สำคัญเพิ่มความหล่อขึ้นมาอีก กับกาบข้างของวิกเตอร์ตัวนี้ หล่อมากๆ ในส่วนด้านบนเราก็จะทำเป็นตัวราวหลังคาสีดำด้านเช่นกัน ต่อมานะคะเราจะมาด้านหลัง ด้านหน้าว่าดุแล้วด้านหลังนี่โหดยิ่งกว่าสำหรับด้านหลังจะเป็นตัว roll bar เหล็ก Outlander ตัวนี้เป็นมือจับนะคะ และเราก็สามารถใส่นะคะ ตัวตะแกรงนะคะ วางบนนะคะ เป็น rack หลังคาได้อีกด้วย สติกเกอร์แรปเตอร์ติดให้เพิ่มเติม ในส่วนนะคะครอบกระบะท้าย F O R D เราก็ยังคงทำเป็นสีดำด้านและเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัว Ranger Acrylic ให้ด้วย และที่สำคัญตัวนี้จะมาพร้อมกับกันชนท้ายเหล็กนะคะ ที่เป็นงานของ Outlander ห่วงลากจูงเนี่ยไมค์ก็ทำเป็นสีดำให้ บอลลากเรือก็ทำเป็นสีดำให้ คือบอกได้เลยว่า คันนี้หล่อมากเท่มาก พร้อมลุย เป็นไงกันบ้างคะคันนี้ หล่อพร้อมลุย ลุยทุกสถานการณ์ได้หมดเลย แต่ยังไงนะคะไมค์ก็ต้องขอบคุณนะคะ พี่ชัยวัฒน์มากๆนะคะ ที่ไว้ใจนะคะ ได้ออกรถยนต์ฟอร์ดกับไมค์คือคุยกับพี่เขาคือประมาณ ห้า นาที พี่เขาพร้อมจองแล้วก็ตัดสดให้ด้วย อันนี้ไมค์ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากตกแต่งในไลฟ์สไตล์ที่เราสามารถออกแบบเองได้ ก็สามารถโทรหาไมค์ได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม มายินดีนะคะ ให้คำปรึกษาสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ